ตอนนี้นะคะกำลังพาเด็กๆนะคะไปสำรวจพื้นที่ เด็กป หนึ่งค่ะ
อย่า อย่าเพิ่งพี่
เอาเข้าแถวก่อนลูกคุณให้คุณครูเดินก่อน อันนี้ใช่หรือเปล่าลูกใช่ไหมนักเรียนก้มดูสิ มันเป็นเม็ดอะไรอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
อ่าสำรวจป่านะคะป่าในโรงเรียน
ก้อนหิน
โอ
นี่ครับ
้ พาเด็กๆไปเก็บเพชรเม็ดงาม
ไม่ใช่วัว ไม่มียุงหรอกครับมีแต่มดครับ อันนี้มดก็กัดไปแล้ว
ไม่มียุงเลย
เอาไหนไหนบอกว่าเดินตามคุณครูทำไมแซงหน้าคุณครูคะ
ระวังน้ำ
เอาเดี๋ยวโอ้ยมันมันแฉะมากเลยลูกอืม
ก็ฝนตก
อ่าทุกคนทุกคนยืนรอก่อนมันมันจะมียุงลูก เอานักเรียนถอยล่นไปก่อนให้คุณครูดูก่อนนะคะไป
แมงมุม
แอร์บัสพาเพื่อนไปก่อนไปไปรอทางนู้นก่อนเดี๋ยวให้คุณครูสำรวจพื้นที่ก่อนนะคะไปเดี๋ยวมันมียุงนะคะ อ่าให้เด็กๆถอยล่นออกไปก่อนนะคะส่วนคุณครูนะคะก็จะ มาสำรวจก่อน เพราะว่าตอนนั้นนะคะคุณครูก็เห็น มันหล่นเต็มพื้นเลยนะคะเม็ด อ่าเขาเรียกเม็ดอะไรดีเม็ดหมักแต้ <laughs> ก็จะให้เด็กๆอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ค่ะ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  นี่ค่ะเจอแล้ว อืมเจอแล้วค่ะ นี่ค่ะให้เด็กๆเอาไว้นับนะคะ อ๋อเจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะ ของดีที่โรงเรียนของเรา อ่าก็จะให้เด็กๆเก็บนะคะ อ่าโอเค อ๋อเจอแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆมานะคะ แป๊บเดียวมันก็มียุงอยู่ โอเคค่ะ เรามาสำรวจพื้นที่ของโรงเรียนนะคะโรงเรียนของเรามีต้นไม้ เยอะแยะนะคะ มีที่เล่นแต่ว่าแถวนี้จะไม่ให้เด็กมาเล่นนะคะเพราะมันเป็นป่ารก มันมีแต่ต้นไม้ บางทีเราก็กลัวว่ามันอาจจะมียุงมี แมลงเป็นพิษแมลงที่มีพิษนะคะ เดี๋ยวคุณครู ตรงนี้ก่อน อ่าโอเคนะคะ ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ